เดี๋ยวขยับไปดูอีกพื้นที่หนึ่งคุณผู้ชมคะอยู่ติดกันนั่นก็คือที่สุราษฎร์ธานีนะคะสุราษฎร์ธานีน้ำท่วมรอบนี้ได้รับผลกระทบไปทั้งหมดสิบเจ็ดอำเภอเนี่ยนะคะล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไปลงพื้นที่แล้วไปเจอชาวบ้านชาวบ้านบอกกับรองนายกบอกว่าน้ำท่วมรอบนี้เนี่ยหนักกว่าตอนปีห้าสี่อีกนะขณะเดียวกันในพื้นที่ยังมีเหตุการณ์ดินโคลนถล่มแล้วก็มีชาวบ้านพลัดตกน้ำเสียชีวิตด้วยนะคะถึงขั้นที่รัฐมนตรีมหาดไทยนี่สั่งการให้ถอดบทเรียนป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยเดี๋ยวเราลงพื้นที่ไปเกาะติดกันหน่อยค่ะคุณอิทธิพัฒน์ ปิ่นละโรจน์อยู่ในพื้นที่รายงานสดเข้ามาเชิญเลยค่ะ
คุณสรารัตน์ครับตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่บ้านคลองกระแดะแจะตำบลตะเคียนทองอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเวลานี้เผชิญกับอุทกภัยเป็นวันที่สี่แล้วนะครับชาวบ้านที่นี่ยังคงได้รับความเดือดร้อนครับโดยเฉพาะด้านในครับน้ำยังท่วมสูงอยู่ครับลุยน้ำออกมาระดับอกแล้วก็ถึงระดับหัวเข่าตรงจุดบริเวณนี้ครับนี่เป็นน้ำทะเลที่หนุนนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้น้ำตรงจุดบริเวณนี้ครับก็แห้งลงไปครับตอนนี้ชาวบ้านบริเวณนี้ครับหนักๆห้าสิบกว่าหลังคาเรือนไม่สามารถประกอบอาชีพได้พื้นที่ทางการเกษตรสวนยางสวนทุเรียนตอนนี้ถูกน้ำท่วมครับร้านค้าจุดบริเวณนี้เป็นตลาดครับทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนนะครับซึ่งจุดนี้เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณอนุทินชาญวีรกูลก็ลงพื้นที่มาเยี่ยมผู้ประสบภัยอย่างจุดบริเวณนี้นอกเหนือจากในพื้นที่จุดบริเวณนี้ครับตำบลตะเคียนทองแล้วที่หนักครับที่ตำบลกรูดครับก็ได้รับความเสียหายหนักสุดในรอบ สิบสาม ปีนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่เผชิญกับอุทกภัยครับตอนนี้ต้องได้รับผลกระทบนะครับโดยเฉพาะข้าวของเสียหายครับที่หลับที่นอนหมอนมุ้งต่างๆเครื่องใช้ไฟฟ้าครับก่อนหน้านี้ชาวบ้านถูกน้ำท่วมสูงกว่าสองเมตรครับต้องอพยพกันไปอยู่ในศูนย์พักพิงอยู่ที่วัดครับพอกลับมาที่บ้านครับก็มาสำรวจความเสียหายครับก็พบว่าข้าวของเสียหายไม่ว่าจะเป็นหนังสือเรียนของลูกๆเสื้อผ้าจมน้ำจมโคลนนะครับไม่เหลืออะไรชาวบ้านบอกว่าปีนี้น้ำมาหนักมากกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับแล้วก็พบว่าข้าวของเสียหายเนี่ยเสียหายต้องขนของทิ้งน้ำเวลานี้ก็อยากให้ภาครัฐนะครับเร่งเยียวยาครับเพราะว่าไม่มีเงินจะซื้อที่หลับที่นอนครับ
ก็เสียหายหมด
เนี่ยกะว่าตรงนี้มันมันน่าจะไม่ถึงแล้วแต่มันก็ถึงน่วงกางเกงนอกไปไว้บนหลังคา
โอ้โห น่าจะสูงเกินกว่าสองเมตร
สูงค่ะ
จากที่ที่ผ่านๆมา
เพราะว่าบนถนนก็เคียงเคียงนี้แล้วอะ
อ๋อ อืม
เคียงคอแล้วอะบนถนน
ตั้งแต่ห้าสามมาไม่เคยหนักขนาดนี้มาก่อนเลย
ตั้งแต่ห้าสี่มาไม่
ห้าสี่ใช่ไหมครับ
ค่ะไม่เคยมีแบบนี้มันมันมีแต่ว่ามันเคียงเนี่ยในบ้านอะมัน
อืม
สองรอบแล้วล้างเสร็จแล้วก็รอบนี้มาอีก
อืมตอนที่เราออกไปหนุนข้าวของไว้ไหมครับ
ก็เก็บไว้หมดแล้วค่ะแต่ว่ามันมัน มันสูงเกินไปอะค่ะพี่มันเก็บไว้ตรงไหนไม่ได้
ที่ที่หลับที่นอนตอนนี้ไม่เหลือเลยแล้ว
ไม่เหลือต้องออกไปนอนข้างนอกกัน
คือ กลับมานี่คือก็นอนกับพื้นกันไหมเนี่ยครับ
นอนกับพื้นก่อนเพราะว่าที่นอนก็พังหมดแล้ว
อืมแล้วไม่ที่นอน
ไม่ไม่ได้แล้วค่ะพี่เพราะมันมัน ดินแดงหมดแล้วมันเลอะหมดแล้วอ่ะมันทำอะไรไม่ได้แล้ว
ต้องทิ้งหมด
ค่ะ
อืม เก้าพัน บาทที่เขาจะเยียวยาให้คุณให้เราอะครับ มัน
ไม่พอไม่พออยู่แล้ว
ไม่พอ มองว่ามันไม่น่าจะพอ
ค่ะ
แต่เราก็ยังรวบรวมความเสียหายแล้วน่าจะเกินใช่ไหมครับ
เกินค่ะเกินเยอะเลยเพราะผ้านักเรียนรองเท้านักเรียนอะไรก็ไปหมด
อยากให้เขาเร่งเยียวยาโดยเร็วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะต้องต้องต้องเร็วแล้วแหละ
รองนายกรัฐมนตรีอนุทินครับพบปะกับชาวบ้าน บอกว่านายกรัฐมนตรีแพทองธารได้สั่งการให้กระทรวงมหาดไทยเร่งเยียวยาผู้ประสบภัยนะครับโดยเฉพาะในปีนี้เป็นปีที่เผชิญกับภัยพิบัติรุนแรงไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ครับโดยในพื้นที่ภาคใต้ครับก็จะเร่งเยียวยาผู้ประสบภัยเป็นจำนวนเงิน เก้าพัน บาทโดยเร็วนะครับแล้วก็เป็นเกณฑ์ที่สูงสุดครับใช้เกณฑ์เดียวกับภาคเหนือสำหรับความสูญเสียในพื้นที่ครับก็มีชาวบ้านพลัดตกน้ำหนึ่งรายเสียชีวิตครับและตอนนี้ก็พัดลอยไปกับน้ำยังหาร่างไม่พบเลยนะครับรวมถึงมีเหตุการณ์ดินถล่มด้วยในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับจึงอยากให้ถอดบทเรียนครับความเสียหายทั้งเรื่องของน้ำท่วมดินถล่มครับขอให้ประชาชนอพยพออกมาศูนย์พักพิงก่อนนะครับจะดูแลเต็มที่ครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินครับและก็ให้เชื่อมั่นเรื่องการเตือนภัยของราชการด้วยครับ
ตรงนี้พวกเราทุกคนก็ต้องถอดบทเรียนนะครับเวลามีเหตุการณ์อย่างเงี้ยเราอย่าไปคิดว่าไม่เป็นไรเราคงไม่มีปัญหาอะไรถ้าอย่างบ้านของพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเกิดอยู่ใกล้เนินเขาใกล้เชิงเขาเนี่ย นะครับอยู่ติดเลยอยู่ในแนวเขตดินถล่มเนี่ย เวลามีเหตุแบบนี้เราจะมีศูนย์พักพิงทันทีขอให้พ่อแม่พี่น้องได้เชื่อฟังคำเตือนของ ของราชการว่าขอให้ อพยพออกมาอยู่ยังศูนย์พักพิงก่อนเดี๋ยวนี้ผมให้คำยืนยันครับเวลาพ่อแม่พี่น้องมาอยู่ที่ศูนย์พักพิง สิ่งที่มันจะแตกต่างก็คือพ่อแม่พี่น้องไม่ได้อยู่ที่บ้านแต่ว่าอาหารการดูแลสุขอนามัยนะครับการเอาใจใส่ของเจ้าหน้าที่ภาครัฐที่จะดูแลพ่อแม่พี่น้องที่มาอยู่ในศูนย์พักพิงของพวกเราเนี่ยเราจะให้การดูแลอย่างเต็มที่นะครับเพื่อให้ความปลอดภัยเกิดขึ้น ยังไงเราก็ต้องรักษาชีวิตของเราไว้ก่อนสิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด
เวลานี้ชาวบ้านยังกังวลเรื่องของสถานการณ์ฝนนะครับเพราะว่ายังไม่หมดฤดูฝนครับและก็ยังมีข่าวลือในโซเชียลมีเดียว่าความหย่อมอากาศต่ำปลายแหลมยวนครับจะเป็นพายุในช่วงของปลายเดือนธันวาคมครับทีมข่าวจึงพูดคุยกับอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาครับเปิดเผยว่าแนวโน้มฝนนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบสี่ ครับฝนภาคใต้ลดลงไปชัดเจนเลยนะครับแต่จะมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาในพื้นที่ภาคใต้อาจจะมีฝนเพิ่มขึ้นได้นะครับเป็นฝนหนักบางพื้นที่จากมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงทะเลจีนใต้ครับแต่จะไม่หนักเท่ากับอุทกภัยในรอบหนึ่งและรอบสองที่ผ่านมานะครับส่วนหย่อมความกดอากาศต่ำประเมินว่ายังไม่รุนแรงถึงขั้นพายุนะครับขอให้ชาวบ้านสบายใจได้ ซึ่งอุตุนิยมวิทยาเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับนอกจากนี้ตอนนี้ได้รับนโยบายจากกระทรวง ดี อี เอส นะครับเอาผิดครับสำหรับคนที่ปล่อยเฟคนิวครับเอาผิดในเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์เพราะว่าสร้างความตื่นตระหนกซ้ำเติมผู้ประสบภัยครับ
จากการที่มวลอากาศที่แผ่เสริมลงมาเนี่ยนะคะมันจะเคลื่อนที่ลงทะเลจีนใต้อ่าวไทยนะคะก็ภาคใต้ก็อาจจะมีฝนเพิ่มขึ้นนะคะจากช่วงแรกแต่การเพิ่มขึ้นของฝนในช่วงนี้ไม่อยากจะให้เกิดการตื่นตระหนกของประชาชนนะ
ครับ
เป็นการเพิ่มขึ้นที่อาจจะมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่แต่ไม่ถึงขั้นกับช่วงที่ผ่านมาที่ทำให้เกิดน้ำท่วมในภาคใต้
อืม อืม อืม
นะคะ อยากจะให้ประชาชนตอนนี้เนี่ยอย่าเพิ่งตื่นตระหนกกับ
อืม
ข่าวลือว่าจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะเคลื่อนที่เข้ามาในพื้นที่บริเวณภาคใต้นะคะ
อืม อืม
จากการพยากรณ์ของแบบจำลองการพยากรณ์อากาศเนี่ยมันมันเหมือนกับว่าหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเคลื่อนที่เข้ามาเนี่ยมันมี แนวโน้มนะคะถ้าดูจากของหลายๆแบบจำลองเนี่ย โอกาสหรือความน่าจะเป็นหรือความรุนแรงของมันเนี่ยมันจะลดน้อยลงนะคะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะเราก็ยังเฝ้าติดตามอยู่โดยการใช้เทคโนโลยีเทคโนโลยีทั้งหมดที่เรามีอยู่ไม่ว่าจะเป็นการพยากรณ์จากระบบคอมพิวเตอร์หรือว่าดาวเทียมเรดาร์อะไรทั้งหลายเนี่ยนะคะถ้าหากเกิดสถานการณ์ที่รุนแรงขึ้นเนี่ยกรมอุตุนิยมวิทยาจะประกาศ
ครับ
เตือนภัย
แม้ว่าสถานการณ์ฝนลดแต่ความยากลำบากอย่างที่บอกยังคงมีอยู่นะครับชาวบ้านยังคงต้องได้รับอาหารการกินครับผู้ใหญ่บ้านหมู่หกครับนำถุงยางชีพข้าวกล่องใส่เรือไปแจกด้านในครับเพราะว่าตอนนี้ไม่สามารถประกอบหุงหาอาหารได้แม้แต่กระทั่งห้องน้ำเนี่ยนะครับยังเข้าไม่ได้เลยนะครับจุดบริเวณนี้ตลาดอย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นครับว่าต้องหยุดประกอบอาชีพพาคุณผู้ชมมาดูอย่างบ้านหลังนี้ครับยังคงต้องใช้ถังแก๊สหนุนที่หลับที่นอนข้าวของภายในบ้านยังคงอยู่กับน้ำแบบนี้นะครับก็ยังไม่สามารถที่จะ ใช้ชีวิตได้อย่างเป็นปกติสุขนะครับซึ่งทางการประเมินนะครับว่าหากไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มน้ำทะเลไม่หนุนสูงแบบนี้ครับชาวบ้านก็จะกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้แต่ตอนนี้คุณป้ายังเดือดร้อนลำบากเลยนะครับ ลำบากเลยนะครับ ครับสู้ๆนะครับผ่านพ้นไปด้วยกันนะครับครับนี่เป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเดือดร้อนมากเลยเหรอแม่ โอ้ยโอเคสู้ๆนะครับคุณแม่ขอบสู้ๆครับสู้ๆโอเคครับนี่เป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ขอบคุณคุณอิทธิพัฒน์ปิลโรจน์รายงานสดเข้ามานะคะ